รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะที่ใดที่มีเมนูนักชิมกูรูขอพาไป
อยากจะรู้ว่ามีอยู่ที่หนใด จะไปตามหามาให้ชม
กี่เรื่องราวกี่มุมก็ตามจะไปสรรหาไกลหรือไกล
ถ้าอยากรู้อะไรที่น่าสนใจ ก็เปิดมาเจอกันช่องนี้
ก็พวกเรากูรูคู่อร่อย ที่จะคอยพาชิมและเดินทาง ก็พวกเรากูรูคู่อร่อยจะคอยหา เรื่องราวที่ครบควรกูรูคู่อร่อย
สนับสนุนโดย อีซูซุ มิวเอ็กซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะคุณอาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ั บ
กับเราสองคนค่ะ กับรายการกูรูคู่อร่อยนะคะ มาพบกับคุณผู้ชมทุกวันอังคาร สิบโมงครึ่งทาง เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะคะ วันนี้คุณอาขา
อือฮึ
เรื่องราวน่ารู้ของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่ะพูดถึงเดือนพฤษภาคมนี่ในช่วงต้นต้นเดือนเราจะมีวันสำคัญอยู่สองวัน
ค่ะ อื
ก็คือวันฉัตรมงคลแล้วก็วันพืชมงคล
ม โอ
อื้มสำหรับวันฉัตรมงคลนั้นก็คือเป็นวันสำคัญที่ครบรอบการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทยเรานั่นเอง แล้ววัน
พืชมงคลค่ะ
เออเป็นวันเกี่ยวกับอะไร
เป็นวันที่สำคัญเกี่ยวกับเกษตรกรไทยค่ะคุณอา จำได้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ
อืม
จะมีถ่ายทอดสดพิธีแรกนาขวัญด้วย จะมีพระโค
อืม
แล้วก็มีการเสี่ยงทายด้วยว่า ปีนี้จะอุดมสมบูรณ์ไหมนะ
อ่าพระโคกินอะไร
เพราะว่าโคทานอะไรบ้าง จะกินหญ้า
เออ
จะกินน้ำ จะกินธัญพืช ก็จะเห็นภาพของเกษตรกรที่มาหยิบเมล็ดพันธุ์เมล็ดข้าวใช่ไหมคะเอากลับไปเพื่อจะไปทำการเกษตรหรือไปบูชาต่อไป
อืม อืมนี่พูดถึงวันพืชมงคลปีนี้เนี่ยตรงกับวันที่เก้าพฤษภาคม
อืมค่ะ
อืม ที่อาพูดถึงเนี่ยก็คือว่าตั้งใจจะพามาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่นี้นะครับเขาก็มีการจัดงานวันพืชมงคลเป็นประจำทุกปีเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
อ่าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีการเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อให้การปลูกข้าวการทำนาเนี่ยเป็นไปแบบยั่งยืนเป็นไปแบบเทคมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วย
โอ้ ค่ะ
อ่าซึ่งรับรองเลยว่าถ้าอาพาไปจะได้ความรู้อีกมากมาย
โอ้จริงเหรอคะ
อาจจะย้อนไปทำนาเหมือนกับบรรพบุรุษของ ตัวเองก็ได้
นั่นน่ะสิคะเออเออเนาะพอบ้านย่ายังมีที่อยู่เลยเนาะเดี๋ยวมียุ้งข้าวอยู่ด้วยนะคุณอาเดี๋ยวไปทำนาดีกว่า
<chuckles> อืม
ว่าแต่ว่าแล้วเรื่องอาหารล่ะคะที่เราจะไปชิมในวันนี้
โอ้ยอาหารไม่ต้องพูดสบายมากอยู่แล้ว ต้องอร่อยอยู่แล้วตามแนวของกูรูคู่อร่อย เพียงแต่ว่ายังไม่อยากบอกตอนนี้ อุบไว้ก่อน
อ่ะก็ได้ค่ะ
ขอให้ไปพัก ชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนก็แล้วกันครับ
เรื่องราวที่เขาควรกูรู้คู่อร่อย